สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาเรียนวิชาศิลปะในเรื่องพื้นผิวกับงานศิลป์ค่ะ ครูผู้สอนนะคะนางสาววิภาดาบรรเลงสนอค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะ 1. บอกความสำคัญของพื้นผิวในงานทัศนศิลป์ค่ะ 2. สร้างสรรค์พื้นผิวต่างๆในงานทัศนศิลป์ค่ะ 3. ตระหนักและเห็นคุณค่าในการนำพื้นผิวไปใช้ในการสร้างงานทัศนศิลป์ค่ะ เรามาดูกันก่อนนะคะ ให้นักเรียนสังเกตพื้นผิวของสิ่งต่อไปนี้ค่ะ ภาพที่ 1 เป็นภาพทุเรียนนะคะ มีผิวขรุขระนะคะ 2. แตงโมนะคะ มีผิวสัมผัสค่อนข้าง ลื่น 3. กระป๋องนะคะ มีผิวสัมผัส มันวาวนะคะ แล้วก็จะมีนะคะ ขรุขระบ้างนะคะ เรามาดูพื้นผิวกับงานศิลป์นะคะ พื้นผิวเราสามารถพบพื้นผิวได้ทั้งในสิ่งแวดล้อมและงานทัศนศิลป์ ซึ่งพื้นผิวมีอิทธิพลต่ออารมณ์ ความรู้สึกของมนุษย์ค่ะ พื้นผิวหมายถึงลักษณะของบริเวณผิวหน้าของสิ่งต่างๆ ที่เมื่อสัมผัสแล้วสามารถรับรู้ได้ว่ามีลักษณะอย่างไร คือรู้ว่าหยาบ ขรุขระ เรียบ มัน ด้าน เนียน สาก เป็นต้นค่ะ ลักษณะที่สัมผัสได้ของพื้นผิวมีสองประเภทคือ 1. พื้นผิวที่สัมผัสได้ด้วยมือหรือกายสัมผัสค่ะ เป็นลักษณะพื้นผิวที่เป็นอยู่จริงๆของผิวหน้าของวัสดุนั้นๆ ซึ่งสามารถสัมผัสได้จากงานประติมากรรม งานสถาปัตยกรรม และสิ่งประดิษฐ์อื่นๆค่ะ 1. พื้นผิวที่สัมผัสได้ด้วยสายตา เป็นลักษณะพื้นผิวที่รับรู้จากการมองเห็น แต่ไม่ใช่ลักษณะที่แท้จริงของผิววัสดุนั้นๆ เช่น การวาดภาพก้อนหินบนกระดาษ จะทำให้ความรู้สึกเป็นก้อนหิน แต่มือสัมผัสเป็นกระดาษ ลักษณะเช่นนี้ถือว่าเป็นการสร้างพื้นผิวลวงตา ให้สัมผัสได้ด้วยการมองเห็นเท่านั้นค่ะ พื้นผิวกับงานศิลป์ พื้นผิวลักษณะต่างๆ จะให้ความรู้สึกต่องานศิลปะที่แตกต่างกัน พื้นผิวหยาบจะให้ความรู้สึกกระตุ้นประสาท หนักแน่น มั่นคง แข็งแรงถาวร ในขณะที่พื้นผิวเรียบจะให้ความรู้สึกเบา สบายค่ะ กิจกรรมประจำสัปดาห์นี้นะคะ ให้นักเรียนสร้างสรรค์พื้นผิวลักษณะต่างๆ ลงในใบงานที่ 3 ในเรื่องของพื้นผิวค่ะ จากกิจกรรมนี้สรุปได้ว่า เราสามารถพบพื้นผิวได้ทั้งในสิ่งแวดล้อมและงานทัศนศิลป์ค่ะ ซึ่งพื้นผิวมีอิทธิพลต่ออารมณ์ ความรู้สึกของมนุษย์ พื้นผิวแบ่งออกเป็น2ประเภทค่ะ คือ 1. พื้นผิวที่สัมผัสได้ด้วยมือ 2. พื้นผิวที่สัมผัสได้ด้วยสายตาค่ะ